โอเคกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการ BBZG นะครับ ก็ในวันนี้ก็เราก็จะมาทำการมาสอนดาวน์โหลดเซิร์ฟ Gta San Online ที่มีชื่อว่า Gta Family City นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวคร่าวๆระบบเซิร์ฟของเขา <coughs> ระบบเซิร์ฟของ Gta San Family City นะครับ ก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็เซิร์ฟแนวนี้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าโคตรโคตรที่จะน่าสนใจก็คือ DM เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี อาร์ พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าโคตรข้างที่จะสนุกเลยนะฮะ ก็ก็สำหรับเด็กใหม่นะ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ เออ มันจะมีจุดเกิดตรงนี้ เออ ตรงนี้ มา มาหยุดกดใกล้ๆแล้วก็กดกระโดดหนึ่งครั้งนะฮะ เออ มันก็จะทำการขึ้นว่าคุณได้รับเวลสองนะ แล้วก็ได้คอย สองพัน คอย แล้วก็จะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะได้รถ เอ็น อาร์ จี อีกหนึ่งคันเลยนะครับ โอ้คือว่าง่ายๆคือเซิร์ฟนี้เขาจะแจก เอ็น อาร์ จี ฟรีหนึ่งคันเนาะ ก็ <coughs> ลองขับขับได้นะครับ ก็สำหรับเด็กใหม่นะครับ ก็อยากจะมีแก๊งก็มากดตรงนี้ได้นะ กดกระโดดเลยนะฮะ อ่ะ มันก็จะมีข้าวอยู่หลายเข้า ก็จะมีหลายแก๊งอยู่นะ แต่ผมขอยังไม่เข้าแล้วกันนะครับ ผมขอมาแนะนำนะครับ ระบบ ระบบก่อนเลยนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะมีระบบอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็วิธีการเช็คตัวละครก็กด H ไปเลย แล้วก็กดไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะ อ่า มันก็จะทำการเช็คตัวละครได้เลยนะครับ นี่มันก็ มันก็จะเขียนไว้รายละเอียดพอสมควรเลยนะครับ ว่าคุณมีรถกี่คันแล้วนะครับ จะมีว่าจะมีรถกี่คัน คันไหนบ้าง มันก็จะทำการ มันก็จะมีขึ้นเลขหนึ่งคันหนึ่งไว้นะครับ <coughs> โอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่า แล้วจะมีปืนดูเน็ตด้วยนะครับ ปืนดูเน็ตนี้ซื้อ ซื้อไปเลยนะครับ ซื้อครบชุดเลย สี่ร้อยห้าสิบบาท ปืนถาวรสักทีนะฮะ ก็ไปซื้อกันเอานะฮะ เดี๋ยวมาดูดีกว่า จะมีกระเป๋าเล่ด้วยนะครับ ก็กระเป๋าเก็บเล่ก็จะมี แล้วก็จะมีกระเป๋าเก็บอาหาร แล้วก็จะมีกระเป๋า เอ่อ เก็บสิ่งผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าเก็บอาชีพนะ ของอาชีพเนาะ ไอ้พวกก็จะเป็นพวกอะไรอะ มะพร้าว <coughs> แผ่นเนื้อวัว เนื้อควาง ปลาฉลาม ปลาหวานเนี่ย เออ พวกนี้เนี่ยนะฮะ เฮ้ย เขาเขียนไว้อะไรวะ เพราะว่าเคยยอมอะไร คืออะไรวะน่ะ เออช่างเถอะนะฮะ <laughs> น่าจะมีคนเหงานะ เออ ก็จะมีกระเป๋าใส่อาหารอีกด้วยนะใส่อาหารคือน้ำส้มน้ำมะพร้าว เออนะอะไรว่าไปกันนะฮะว่าไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกใช้ฉายานะฉายานี้ต้องซื้อนะ อ่าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่วะไอ้ไอ้พวกนี้น่าจะประมาณห้าสิบบาทหรือสองร้อยนี่แหละ นะ ฉายาตั้งเองก็มีนะแล้วก็จะมีเรียก skin skin พิเศษนี่ก็จะมี ไอ ดี ศูนย์ skin เก้าสิบสองแล้วก็ skin ผู้ชาย หนึ่งเก้าสิบเก้านะฮะก็ skin ผู้หญิงเก้าสิบสองนะโอเคนะฮะก็ลืมบอกไปเลยนะครับพอดีข้ามเฉยนะ แล้วจะมี item นะ item shop นะแล้วจะมีรถ donate รถ donate นี้ต้องติดต่อแอดมินเท่านั้นนะนะมันก็จะทำการขึ้นเฟซไว้เลยนะฮะ ก็อยากอยากจะซื้อรถ donate ก็ทักไปเอานะฮะ ก็จะมีซื้อการ วี ไอ พี นะฮะ วี ไอ พี นี่ วี ไอ พี หนึ่งห้าสิบ point แล้วก็ วี ไอ พี สอง หนึ่งร้อย point วี ไอ พี สาม หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ point วี ไอ พี สี่ สามร้อยห้าสิบ point นะครับ ซึ่งเขามาบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะดีเลยกัน อ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูของต่อนะ item shop นี้นะ จะจะมีพวกซื้อคานปืน donate แล้วก็จะมีฉายากำหนดเองนะฉายากำหนดเองนี่คือสองร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เอ่อสำหรับเด็กใหม่นะคนที่เรียกรถนะเรียกรถไม่เป็นนะครับมันต้องทำการ ทับ ซี เอ็กซ์ นะนะเนี่ยทับ ซี เอ็กซ์ เลยนะฮะ ทับ ซี เอ็กซ์ เนาะมันก็จะทำการเรียกรถได้นะครับประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีเสียงผมพูดแบบ สูงบ้างแล้วก็จะมีต่ำบ้างนะครับขอขออภัยจริงๆนะเสียงผมพูดเบานะพอดีใช้กับ ไมค์หูฟังเนาะ <coughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวมาดู ดูมันกันมาดูกันก่อนเลยนะคำสั่งนี้จะมีรถ donate <coughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> คำสั่ง ซี เอ็กซ์ นี้นะจะมีรถ donate เอ็น อาร์ จี N โฟร์ แล้วก็จะมี Server จี ที แล้วมี Hon Hon อะไรไม่รู้นะฮะแล้วก็จะมี Xbox แล้วก็ วี บี ปรับแล้วก็ บี เอฟ Voting มีหลายๆอย่างเลยเนาะแล้วเราจะเรียก เอ็น อาร์ จี แล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอแนะนำเป็นงานหนึ่งงานดีกว่านะครับเดี๋ยวเป็นงาน แนะนำเป็นงานเป็นแบกโลกแล้วกันนะฮะเออนะ ก็ทับ จี พี เอส เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ค้นหาอาชีพถูกกฎหมายเนาะ จากนั้นกดไปที่อาชีพนะฮะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมามันจะอยู่ที่งาน สามสิบห้านะฮะอ่ากดเข้าไปเลยนะ เดี๋ยว บนแผนที่ขึ้นยัง เอ๊ะยังไม่ขึ้นเดี๋ยวกดใหม่ โอเคกดใหม่ ปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ผมขอขับไป ขับไปเลยก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวตัดไปไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัด เดี๋ยวเราเจอกันตรงงานแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการขับเข้ามาดิ เออ ทำไมเราขับ มา เดี๋ยวเราขับเข้าไปในนั่นเลยดีกว่าครับ เฮ้ย มีคนตามมาเฉย ช่างเถอะนะ แต่มาตั้งตรงนี้นะ มาจอดตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆไปจุดสีแดงๆเลยนะครับ ก็จะมี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คีย์กดผิดนะ มาจุดสีแดงๆแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดปุ่ม เอฟ หนึ่งครั้งนะครับ อ่า มันก็จะทำการแบก โลกศพนะครับ เฮ้ย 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 อะไรวะนั่นอ่ะ อ่ะ มันก็จะมีจุดบอกอยู่สีแดงๆนะฮะ อ่ะ ตรง ตรงนี้ แต่เราก็ตาม ไปตามจุดนี้นะ เออ เนี่ย มันก็จะมีจุดสีแดงๆ แล้วก็กดวางไปเรื่อยนะฮะ แต่มันก็ ทำการ อันนี้ครั้งแรกอาจจะไม่เต้นนะฮะ อาจจะครั้งที่สองเนี่ยอาจจะเต้นอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ เฮ้ย มีคนยิงหรือเปล่าวะ อ่ะ กดจุด เอส ตรงนี้ต่อ แล้วก็ไป ไปกันต่อนะครับ อ่ะ กดตรงนี้แล้วก็มาวางต่อ แล้วก็จะมีท่าทางเต้นด้วย โอ้โห อย่างเฟี้ยวเงาะ <laughs> ก็เราต้องทำการ เราต้องทำการแบกศพห้าครั้งนะครับ เราต้องไปวางตามจุดที่เขาขึ้นใน <coughs> แผนที่เนาะ โอเค ไป อาจจะเจ็บคออยู่ช่วงนี้นะฮะ แบบช่วงนี้ร้อนด้วยนะ ขออภัยจริงๆนะครับ <coughs> นี่เต้นด้วยนะ มีเต้นด้วยอย่างเท่นะ ไปกันต่อ เก็บกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ตานี้ เออ งานนี้ครูบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างที่จะรวยเลยนะฮะ ก็ มีคนทำเยอะนะ อ๋อ ดูดิ แก๊งส้มเขามาทำ เขามาทำเยอะเลยนะ ดูดิ โห แก๊งส้ม ส้มนี้คือส้มอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแก๊งยากุซ่าเนาะ เออ ช่างเถอะ แล้วก็ทำงานของเราเนาะ ขอแค่ว่าไม่ <laughs> ขอแค่อย่า อย่าทำร้ายผมนะกัน โห มีการถือปืนด้วยไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะ อ่ะ ครบละ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไปวางก่อน ดีว่าเราจะได้เท่าไหร่ อ่า เห็นไหมครับ ได้ห้าพันบาทเลย โอ้โห สำหรับเด็กใหม่นี่ น่าฟาร์มมากเลย นะฮะ มา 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 ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่พี่จะมาสอนดาวน์โหลด อ่ะขอให้ขอให้คนติดตามเยอะๆนะครับ <laughs> น่าจะเขียนว่าขอให้มีคนมาเล่นเซิร์ฟเยอะๆนักมากกว่าเนาะโอเคนะฮะไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โหเอ้ยทำไมมันเขียนอะไรวะนั่นอะ อะไรวะก็เดี๋ยวผมขอจะไปสอนดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยว่าวิธีการติดตั้งเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดู กันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวิธีการติดตั้งตัวเกมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะผมก็จะแยกไว้แล้วเนาะอันนี้ อันนี้เป็นตัวด้านบนเป็นตัว เอ พี เค ตัว Lite นะครับ ตัวข้างล่างก็จะเป็น เอ พี เค ตัวเต็มนะครับ ตัวตัว Full เนาะก็จะมีแบบสองแปะไว้สองฝั่งนะ ก็ส่วนข้างบนนี้พื้นที่น้อยนะ ใครมีของใครพื้นที่น้อยนะ ให้เพื่อนๆทำการโหลดเป็น เอ พี เค ตัว Lite นะครับ ก็จะหลุดนิดหน่อยนะ โอเคนะ ก็ เอ พี เค ตัว Full นี้ เหมาะสำหรับคนที่มีกิ๊กเยอะนะ ก็ โหลดเลยแล้วกันนะ ก็ แล้วก็ต้องโหลดแอป <coughs> อาร์ เอส Fire ด้วยนะ ก็คือ อาร์ เอส File Explorer อี เอ็กซ์ นะฮะ <coughs> เราต้องโหลดด้วยนะครับ ก็จะมี ทำการเพจแอดมินกลุ่มอะไรประมาณนี้ต่างๆนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตรงวิธีการดาวน์โหลดแล้วกันนะฮะ ก็ วิธีการโหลดก็ง่ายๆนะ ให้เพื่อนๆทำการคลิกไปเลยนะ คลิกไปที่ลิงก์นะ ก็ของเพื่อนๆจะมีอยู่ด้านล่างคลิปนะ ผมก็จะทำการแปะไว้แล้วนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ อ่ะ ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลด เอ พี เค นะ เดี๋ยวโหลดดาวน์โหลด เอ พี เค ก่อนนะกัน โอเค กดไปที่ตกลง จากนั้นมันก็จะโหลดเองนะฮะ ช่างก็เถอะนะ เราก็รอไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมขอตัดไปตอน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคนะ ขั้นตอนที่สองก็ให้เพื่อนๆทำการเข้าไปที่แอป อาร์ เอส Fire เนาะ Explorer นั่นเองนะ ก็กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ที่เก็บข้อมูลภายในนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเอาอุปกรณ์ก่อนนะกัน เดี๋ยวไปเอาแปรก่อนนี่นะ กดตรงนี้เลยนะฮะ กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เพื่อนๆทำการ อ่ะ มันก็จะมีโฆษณานะครับ ก็จะขึ้นอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจโฆษณาเนาะ ก็คือแอปนี้ผมใช้ฟรีนะ ก็คือว่าสำหรับ อ่า สำหรับโปรนี่มันจะไม่มีเนาะ โอเคนะครับ ช่างเถอะ ก็ของเพื่อนๆจะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ แต่ของผมได้ทำการแยก แยกไว้นะ พอดีแบบไฟล์ของข้อมูลผมเยอะนะ ก็เลยไม่อยากให้มันยุ่งนะ ก็เลยผมต้องแยกไว้นะ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะ ของผมนะ อันนี้ของผมนะ ผมได้แยกไว้แล้วนะ โอเคนะ จากนั้นนะเพื่อนๆทำการกดไปที่ เอ พี เค นะ รูป เอ พี เค หนึ่งครั้งเลย จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ติดตั้งนะฮะ ก็กดติดตั้งอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อนุญาตแอปนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการกดอนุญาตด้วยเนาะ โอเค จากนั้นก็รอนะฮะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดเสร็จก่อนนะ อย่าเพิ่งกดเปิดนะ โอเคนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกไปที่ตัว Data หนึ่งครั้ง กดค้างดิ เออนะ กดค้างไฟล์ Data ตัวนี้เนาะ กดค้างเลยนะ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดไปที่เพิ่มเติม มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้เพิ่มเติม กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดไปที่แตกไฟล์ไปที่นะ กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกเส้นทางนะ จากนั้นก็กดไปที่ ซี ดี card นะ ก็กด Android Android ตัวนี้นะ กดไปที่ Data นะ แล้วก็กดไปที่ตกลงนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดตกลงอีกทีนึงนะ อ่ะ มันก็จะวางไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนวางเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการปัดไปทางซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ที่เดิมนะ ที่เก็บข้อมูลภายในนะ กดไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ Android ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ Data นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะ มันจะมีมันจะเจอรูปคอมต่อรถสตาร์เกมนะ อ่า มันจะมีรูป จี ที เอ เนาะ กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะ แล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ S A M P นะ P นะ เออนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ Setting ตัวนี้นะ กดจากนั้นนะเพื่อนๆทำการกดไปที่เฉพาะครั้งนี้นะฮะ เฉพาะครั้งนะ กดไปเลยนะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปตรงสามจุดด้านบนตรงนี้นะฮะ มันจะมีจุดอยู่ จากนั้นก็กดแก้ไขตรงนี้นะ โอเค จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการลบ แฮชแท็กออกตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้บรรทัดนี้เลยนะ ลบแฮชแท็กออกนะ ดักโอเคนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัวละครที่คุณต้องการนะฮะ โอเคนะ อันนี้จะห้ามเว้น ห้ามเว้นเลยนะฮะ ห้ามเว้น เว้นนี้มันจะเข้าไม่ เข้าเกมไม่ได้ สมมติผมจะตั้งชื่อเป็น เอ่อ อะไรดีอะ ฮิต ฮิตแมนแล้วกัน อ่ะ ง่ายๆนะฮะ ฮิต อ่า ฮิต ฮิตแมน เก้าหกเก้าแล้วกัน ทิตแมนหกเก้าแล้วกันนะ โอเค จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่รูป อ่าซิมการ์ดนะครับ อ่ากดเข้าไปเลย จากนั้นก็กดใช้นะ กดใช้เลยนะครับ อ่า อ่ะ ไงเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าเกมเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะไม่กดแล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ไม่อยากจะไม่อยากจะเข้าเกมแล้ว <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนใครที่อยากให้พี่รีวิวเซิร์ฟอะไรนะครับ ก็ทำการทักแชทมานะครับ ก็ผมก็จะทำการตอบ ตอบให้พยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ